หลวงปู่เขียนงานงานเขียนหลวงปู่ เขียนผ้าใบ คลุมเต็นท์ ที่ ศรัทธาจะได้ทำ บริจาคถวายไว้ให้กับ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ตอนนี้หลวงปู่เขียนอยู่ แต่มีผู้ช่วยเยอะเลยวันนี้ มีผู้ช่วยมาช่วยเยอะเลยทำไงดีเนาะ มาช่วยหลวงปู่เหรอคะ เด็กๆเด็กน้อยทั้งหลายโอ้ย มาช่วยหลวงปู่กันโอ้โห อย่างนี้หลวงปู่ไม่เหงาแน่เลย หลวงปู่ไม่เหงาเลยหลวงปู่ทำงาน เพลินแน่เลย <laughs> กระจุยกระจายหลวงปู่ทำงานเพลินแน่เลย นอนตื่นมาก็กิน กินแล้วก็ป่วนเลยนะ กินแล้วก็ป่วนหลวงปู่เลยนะคะ โอ้มีแรงเยอะสมาชิกทั้งหลาย สมาชิกใหม่มีแรงเยอะ ป่วนหลวงปู่ช่วยหลวงปู่ทำงาน เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ ช่วยหลวงปู่ทำงานเละตุ้มเป๊ะเลยโอ้โหทำไงดีเนาะหาอะไรให้เขาเล่น จะได้ไม่ ไปลุยป้ายหลวงปู่ สีหลวงปู่เขียนใหม่เละตุ้มเป๊ะแน่ๆเลยลูก เละตุ้มเป๊ะแน่ๆเลย หรือว่าจะจับขังกง ขังกงในนี่ขังมุ้งก็ไม่อยู่ จับเข้ามุ้งก็ไม่อยู่ โอ้ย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 เล่น เล่นกันเล่นกันขวดหลวงปู่ด้วย ขวดหลวงปู่ด้วยเออ เล่นกันสนุกสนานหรรษา ตลอดเวลา หลวงปู่ทำงานมาได้แล้ว ปู่ทำงานไม่ได้แล้วปู่ทำงานไม่ได้แล้ว ช่วยสร้างความบันเทิงให้หลวงปู่ได้ไม่เหงาเนาะ แต่ ก็กวนงานหลวงปู่ เละเลยหกเหมียว หกชีวิตน้องเหมียวสมาชิกใหม่ เอาเล่นกันไปเดี๋ยวคงเรียนเหนื่อยมั้ง <laughs> เดี๋ยวรอให้เขาเหนื่อยก่อน รอให้เขาเหนื่อยเขาหลับแล้วค่อยทำงานต่อ เหมือนกันนะเหมือนเลี้ยงเด็กๆเลี้ยงเด็กๆถ้าเขากำลังซนกำลังเล่นก็ให้เขาเล่นก่อน เล่นสักพักหนึ่งเขาเหนื่อย หิว กินแล้วก็หลับ เป็นเด็กอนุบาลเด็กอนุบาล ครับก็ดูครับดูเขาครับดูเขากันเลยดูเขาเลย <laughs> ลุยเละลุยแหลก ลุยเละลุยแหลกเลยค่ะ ลุยเละลุยแหลกเลยครับ เต็มที่แล้วลูกเล่นเต็มที่เลยหลวงปู่ไม่ทำจ้ะ หลวงปู่ไปพักก่อนให้เหมียวเล่นก่อนเนาะ ให้มีเหมียวเล่นก่อนเนาะปู่ค่อยทำต่อ ครับก็ขอนำความสุขนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอ ความสุขจงมีแด่ทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ ดูแล้วมีความสุข สิ่งไหนทำแล้วมีความสุขก็ทำสิ่งนั้นเนาะ สิ่งไหนที่ ทำแล้วเกิดความทุกข์ ก็ปล่อยวางปล่อยวาง ไม่ต้องเก็บมาคิดอะไรให้ เป็นทุกข์ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ